สว่านเปลี่ยนหัวได้ ห้า หัวเจ้าแรกในไทยมาแล้วก็จะเป็นของโอซุกะตัวนี้นะครับ มีหัวให้เปลี่ยนเยอะเลย เอาไว้ใช้สำหรับการทำงานในพื้นที่ที่แคบหรือว่ามุมที่เข้าถึงได้ยาก โดยที่เขาก็เคลมไว้นะครับว่ามันสามารถเปลี่ยนหัวได้เยอะถึง ห้า หัวเจ้าแรกเลย เดี๋ยววันนี้ผมมาคุยให้ฟังว่าแต่ละหัวเนี่ยมันใช้งานยังไงบ้างนะ มาดูอุปกรณ์ต่างๆภายในเซตกันนะครับ โดยที่ก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้เลย รหัส OCD เจ็ดศูนย์หนึ่ง ดี หนึ่ง five in one ใช้งานได้ถึง ห้า รูปแบบนะครับ แล้วก็ในส่วนกล่องก็จะเป็นพลาสติกสีเทา แล้วก็ตัดด้วยสีแดงแบบนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นกล่องรุ่นใหม่ของทางโอซุกะเขา กล่องตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเอามาต่อกันได้นะ ถ้าว่าเป็นกล่องที่มีลักษณะเหมือนกัน แล้วก็มาวางทับซ้อนแล้วก็ล็อกเข้าไปนะครับอ่ะอันนี้ถือว่าให้มาดีนะครับ ด้านบนก็มีช่องเอาไว้สำหรับใส่ดอกสว่านดอกไขควง หรือไม่ก็พวกสกรูต่างๆได้ เปิดมาก็จะมีคู่มือการใช้งานมาให้นะ ก็เป็นคู่มือภาษาไทยนะครับ ใบรับประกันสินค้า สแกนคลิกลิงก์รับประกันสินค้าตัวนี้รับประกันยาวถึง หก เดือน ภายในเซ็ตจะให้ตัวสว่านมาอยู่ หนึ่ง ตัวนะครับ ตัวเล็กคอสั้นน้ำหนักเบาทำงานได้คล่องตัวดีมากนะครับ จะเป็นมอเตอร์แบบไร้แปรงถ่าน แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ ห้าสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ มีอยู่ สอง speed ด้วยกัน ศูนย์ถึงสี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็ ศูนย์ถึงหนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาที มีอยู่ สอง speed หนึ่ง และ สอง นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสว่านแบบ สอง ระบบนะ ก็จะเอาไว้สำหรับงานขันสกรูนะครับ ปรับ torque ได้ถึง ยี่สิบ ระดับ แล้วก็เอาไว้สำหรับงานเจาะก็เป็นงานเจาะธรรมดา เจาะไม้เจาะเหล็กเจาะ พี วี ซี ต่างๆนะครับ ด้านหลังตรงนี้จะมีแม่เหล็กนะครับ เอาไว้สำหรับติดสกรูต่างๆได้ แล้วก็ด้านล่างจะแถมในส่วนของดอกไขควงมาให้ตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นหัวแฉกหัวแบน ในส่วนนี้ก็จะเป็นตะขอเอาไว้สำหรับแขวนนะครับ มีมาให้เหมือนกันนะ เขาจะให้แบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ สอง แอมป์มา หนึ่ง ก้อนนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จนะ แล้วก็ในส่วนหัวต่างๆเนี่ยมีมาให้ถึงสามแบบตรงนี้ สี่ แล้วก็ถอดตรงนี้ก็จะเป็น ห้า นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงดูสักหน่อยนะครับสำหรับมอเตอร์ brushless จากโอซุกะตัวนี้ อ่ะประมาณนี้นะครับ โดยที่หัวที่หนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นหัวที่สามารถใส่ดอกไขควง หรือว่าดอกสว่านที่เป็นก้านหกเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บ เอาไปไว้ขันสกรูในรูปแบบต่างๆได้เลย ไม่ว่าจะเป็นงานขันสกรูเข้ากับเฟอร์นิเจอร์ หรืองานประกอบพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เพราะตัวนี้ก็ปรับ torque ได้ถึง ยี่สิบ ระดับ อันนี้คือรูปแบบที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าในส่วนของรูปแบบที่หนึ่งนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะไม่ล็อกนะ ที่มันติดแน่นก็เพราะว่าด้านในเนี่ยมันจะมีแม่เหล็กอยู่นะครับ หัวที่สองก็จะเป็นหัวแบบนี้ เป็นหัวสำหรับใส่ดอกเอ่อไขควง หรือว่าดอกสว่านที่เป็นก้านหกเหลี่ยมเหมือนกัน แต่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะล็อกได้ อ่ะใส่เข้าไปนะครับ ก็คือดึงตรงนี้แล้วก็เสียบเข้าไปอ่ะลงล็อกนะครับ เวลาใส่ดอกไขควงหรือว่าดอกสว่านนะครับ เราก็ดึงตัวนี้ขึ้นแล้วก็ใส่เข้าไป ปุ๊บ อ่าเนี่ยครับ มันจะล็อกแน่นเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดนะครับเวลาใช้งาน
สำหรับหัวรูปแบบนี้เราสามารถใช้งานหนักๆได้เลย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดนะครับ หรือเราจะเอาไปใส่กับดอกสว่านที่เป็นก้านหกเหลี่ยมเอาไว้ใช้งานก็ได้เช่นกัน
ถอดออกก็ดึงขึ้นนะครับ
มาดูรูปแบบที่สามกัน รูปแบบที่สามจะเป็นลักษณะของหัว สว่านตามปกติทั่วไป เพียงแต่ว่ามันถอดหัวได้แค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้สำหรับจับดอกสว่าน ดอกไขควง ให้หัวเป็นเหล็กแบบนี้มาจับดอกสว่านได้แน่น แล้วก็จับดอกสว่านได้ไซส์ใหญ่สุดถึง สิบ มิล มอเตอร์ brushless ที่ให้มาเนี่ยให้แรงบิดสูงนะครับ ห้าสิบห้า นิวตันเมตร เราสามารถเอาใช้กับดอกสว่านใบพายที่เป็นขนาด ยี่สิบ มิลในการเจาะไม้ได้อย่างสบายเลย
มาดูหัวในรูปแบบถัดไปตัวนี้จะมีความพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมา จะเห็นได้ว่ามันจะมีเขี้ยวนะครับ เขี้ยวล็อกเป็นร่องๆแบบนี้นะครับ เวลาเราใส่เข้าไปปุ๊บ อ่ะมันจะทำการล็อกเลยนะครับ ไม่สามารถที่จะขยับหมุนได้นะ ไอ้ตัวนี้จะเป็นหัวที่เอาไว้สำหรับยิงชิดขอบนะครับ นะครับ มันจะเยื้องศูนย์มาตรงนี้นะ เราก็ใส่ดอกสว่านดอกไขควงต่างๆ เข้าไปลักษณะแบบนี้ได้เลย สามารถปรับได้นะครับว่าเราจะให้มันเอียงไปทางไหนนะ นะครับ แบบนี้ก็ได้ หรือจะแบบนี้ หรือจะแบบนี้นะครับ ได้หมดนะครับ
ถ้าหากว่าเราใช้หัวสว่านแบบปกติทั่วไปเนี่ย เราจะไม่สามารถเจาะหรือว่าขันสกรูชิดขอบได้เลยนะครับ ก็เปลี่ยนมาใช้เป็นหัวนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เราสามารถขันสกรูหรือว่าเจาะชิดขอบได้มากยิ่งขึ้นนะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของหัวลักษณะแบบนี้
มาดูหัวสุดท้ายหัวที่ห้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะงอ เก้าสิบ องศา อันนี้ก็จะมีเขี้ยวเหมือนกันนะครับ ใส่เข้าไปมันก็จะล็อกเลย หมุนได้รอบตัวเลยนะครับ หรือด้านบนแบบนี้ก็ได้ และตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเอามาต่อในส่วนของ หัวจับดอกไขควงดอกสว่านแบบนี้ก็ได้นะครับ ใส่เข้าไป หรือจะใส่เป็นหัวสว่านก็ได้นะครับ
หรือจะเอาดอกไขควงมาต่อเข้าใช้งานแบบนี้ก็ได้ ตัวนี้เหมาะมากนะครับ เอาไว้ใช้งานขันสกรูหรือว่าเจาะในพื้นที่ที่แคบได้ดีมาก เพราะว่าหัวมันก็จะโค้งเป็นแบบ เก้าสิบ องศานะ นะครับการใช้งานนี่ก็ถือว่าดีนะไม่ก้องแก๊งนะงานดูแน่นๆเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะการใช้งานของสว่านชุดนี้นะครับซึ่งมันสามารถเปลี่ยนหัวได้ถึงห้ารูปแบบด้วยกันช่วยขยายการใช้งานในพื้นที่ที่แคบหรือว่ามุมที่เข้าถึงได้ยากให้ใช้งานได้ง่ายมากขึ้นเจาะได้เร็วแรงด้วยแรงบิดสูงถึงห้าสิบห้านิวตันเมตรตัวเล็กคอสั้นน้ำหนักเบาทำงานได้คล่องตัวดีที่สำคัญตัวนี้ก็มีรับประกันให้ด้วยถึงหกเดือนนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากได้ไปใช้งานสักชุดหนึ่งนะครับซึ่งชุดนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย บาทบวกลบเท่านั้นเองนะท่านไหนที่ไม่อยากหาเองเดี๋ยวผมมีลิงก์สินค้าไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอตรง description เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมชอบถูกใจก็ซื้อหาไปใช้งานกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอามารีวิวให้ชมกันพอสมควรเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆผมมารีวิวแนะนำให้ชมกันใหม่ไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ